A Haunting in Venice ฉายในปี 2023 ฆาตกรรมหลอนแห่งนครเวนิส ก็เป็นภาพยนตร์แนวลึกลับอเมริกันสืบสวนสอบสวนที่ผลิตและกำกับโดยเคนเนธ บานาร์ด บทภาพยนตร์โดยไมเคิล กรีน อ้างอิงจากนวนิยายเรื่อง Halloween Party ของอกาธา คริสตี้ที่วางจำหน่ายในปี 1969 ครับ ทำหน้าที่เป็นภาคต่อของ Death on the Nile ที่ฉายในปี 2022 นะครับ และก็เป็นภาพยนตร์เรื่องที่ 3 ที่เคนเนธ บานาร์ดกลับมารับบทเป็นนักสืบชาวเบลเยียมที่ขึ้นชื่อเรื่องความเป๊ะ ทักษะช่างสังเกตอันยอดเยี่ยม และการไขคดีที่ยากกว่าใครจะไขได้ เรื่องราวของ A Haunting in Venice จะเป็นอย่างไร เชิญติดตามรับชมรับฟังจากรีวิวและสปอยนี้ได้เลยครับ ในปี 1947 แอร์กูล ปัวโรต์เบื่อหน่ายชีวิตการเป็นนักสืบจึงตัดสินใจหลบหนีจากโลกภายนอกใช้ชีวิตเกษียณในเมืองเวนิสแบบเงียบๆ โดยจ้างวิวตาเลโปโฟรกิโออดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เป็นบอดี้การ์ดให้ครับ และในวันหนึ่งในวันฮาโลวีน เอเดรียเน่ โอลิเวอร์ นักเขียนสาวนิยายแนวลึกลับสืบสวนสอบสวนที่มักจะใช้อัตลักษณ์ของแอร์กูล ปัวโรต์มาอยู่ในนิยายของเธอเสมอซึ่งนิยาย2เล่มแรกนั้นขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะครับ แต่มันก็มาสะดุดลงในนิยายเล่มที่3 จึงได้มาโน้มน้าวให้ปัวรัวเข้าร่วมสังเกตการณ์การเข้าทรงในคฤหาสน์หลังหนึ่งที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยมีเหตุการณ์เสียชีวิตอย่างเป็นปริศนา ผลของการสังเกตเป็นยังไง เธอจะได้นำข้อมูลเนี่ยไปเขียนนิยายเล่มใหม่ของเธอนะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าปัวรัวเองเนี่ยก็ปฏิเสธเธอแต่โอลิเวอร์ก็ได้พูดกับโปรัวว่าเขาเนี่ยไม่อาจหนีความตายไปได้ เขาไปที่ไหนก็จะมีความตายไปทุกที่ เพราะนั่นมันคือชีวิตของโปรัว ซึ่งมันก็แทงใจดำจนเขาเองเนี่ยไม่อาจปฏิเสธเลยครับ ณ คฤหาสน์ที่เป็นพระราชวังเก่าของเวนิสที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการที่มันตกทอดมาเป็นของโรวีนา เดรสนักร้องโอเปร่าชื่อดัง ที่นี่ถูกอ้างว่าพบผีสิงหลอกหลอนผู้คนอยู่เสมอ เคยใช้เป็นสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า และเมื่อมีโรคระบาด ทุกคนที่อยู่ในที่แห่งนี้ก็ถูกขังและปล่อยไว้จนตายครับ โรวีนาได้จ้างจอยส์ เรโนนให้เป็นผู้สื่อสารกับลูกสาวของเธออลิเซีย ซึ่งเสียชีวิตจากการทำอัตวินิบาตกรรมในคฤหาสน์หลังนี้ แขกที่เข้ามาร่วมชมการเข้าทรงประกอบด้วย โปรัวนักสืบ โอลิเวอร์นักเขียน เซฟแม็กซิมอดีตคู่หมั้นของอลิเซียลูกสาวของโรวีนา โอกาเซมินอฟแม่บ้านของโรวีนา เลสลี่เฟอเรียแพทย์ประจำครอบครัวของตระกูลเดรสที่มาพร้อมกับลีโอโปลูกชายของเขา และก็ยังมีเดสเดโมนาฮอลแลนด์สาวน้อยที่มาเป็นผู้ช่วยของจอยส์ร่างทรง และในระหว่างการเข้าทรงพายุก็โหมกระหน่ำจอยส์สามารถสื่อสารกับอาริเซียได้โดยที่วิญญาณของอาริเซียนั้นจะตอบคำถามของเธอผ่านการกดเครื่องพิมพ์ดีดโดยที่ไม่มีใครไปกดพิมพ์ดีดเลยซึ่งสร้างความน่าอัศจรรย์ใจให้กับทุกคนที่เข้าร่วมชมการเข้าทรงในครั้งนี้ แต่โปรัวยอดนักสืบของเราก็สามารถจับผิดและอนุมานได้ว่าจอยส์มีผู้ช่วย2คนซึ่งเผยให้เห็นนิโคลัสน้องชายต่างมารดาของเดสเดโมนาที่ซ่อนตัวอยู่ในปล่องไฟทำหน้าที่กดรีโมทให้เครื่องพิมพ์ดีดนั้นพิมพ์ข้อความออกมา ทันใดนั้นเองจอยส์ก็พูดด้วยน้ำเสียงของอลิเซียแล้วก็เผยให้เห็นว่าอลิเซียเนี่ยไม่ได้ทำอัตวินิบาตกรรมแต่อย่างใดแต่เธอถูกแขกคนหนึ่งในห้องนี้สังหาร จากนั้นพิธีการเข้าทรงก็ยกเลิกไป ปัวโรกลับมารับบทบาทนักสืบอีกครั้งหลังจากวางมือไปแล้ว เขาพยายามรับรู้เรื่องราวของจอยส์โดยการสวมหน้ากากและเสื้อคลุมของเธอแต่เพียงไม่กี่วินาทีคนร้ายไม่ทราบชื่อก็เกือบทำให้ปัวโรนั้นจมน้ำตายในอ่างแอปเปิล แต่ก็โชคดีที่มีคนช่วยเอาไว้ได้ แต่สิ่งที่น่าตกใจมากยิ่งกว่าก็คือจอยส์หมอผีและร่างทรงคนดังนั้นก็ถูกพบร่างไร้ลมหายใจตกลงมาจากบนระเบียงและถูกเสียบไว้บนรูปปั้นในลานของบ้าน และเมื่อพายุสงบลงปัวรัวกับเอเดรียเน่ทำการสอบสวนทุกคนปิดคฤหาสน์ห้ามใครเข้าออก และตลอดเวลาปัวโรก็ได้เห็นการปรากฏตัวของผีเด็กในคฤหาสน์และได้ยินเสียงของเด็กสาวปริศนาฮัมเพลงอยู่ตลอดเวลา นั่นมันมีผลต่อการสืบสวนสอบสวนและให้ผลลัพธ์ที่น่าสับสนเป็นอย่างมาก วูบหนึ่งเขาได้เผลอคิดว่าตัวเองนั้นเชื่อเรื่องผีว่ามีจริง ทุกคนที่ปัวโรสอบสวนนั้นก็ล้วนแต่มีปมบางอย่างภายในจิตใจและก็เปิดเผยกับยอดนักสืบว่า เลสลี่แม่บ้านของบ้านบอบช้ำทางจิตใจอย่างรุนแรงจากประสบการณ์ในค่ายกักกันเบอร์เกนเบลเซนในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เชฟแม็กซิมอดีตคู่หมั้นของอลิเซียลูกสาวของโรวีนามีปมเพราะว่าถูกยกเลิกการหมั้นเพราะโรวีนานั้นไม่เห็นด้วยกับการหมั้นนั้นเพราะเธอรักลูกเกินกว่าจะเสียให้กับใครไป เดสเดโมนาและนิโคลัสสองพี่น้องชาวฮอลแลนด์ที่เป็นผู้ช่วยของจอยหมอผีมาตั้งนานก็ได้เปิดเผยว่างานที่ทำนี้เพราะต้องการจะขโมยเงินและทรัพย์สินของจอยส์ตั้งใจจะนำเงินนั้นเพื่อเดินทางไปยังเซนต์หลุยส์มิสซูรีหาโอกาสให้กับชีวิตใหม่ให้กับตนเอง เลสลี่ฟอเรียแพทย์ประจำครอบครัวเดรสก็เอาแต่เสียใจไม่เป็นผู้เป็นคนและโทษตัวเองว่าการเสียชีวิตของอาริเซียนั้นเป็นความผิดของเขาที่ไม่สามารถยื้อชีวิตของหญิงสาวผู้น่าสงสารคนนี้ได้ ส่วนลีโอโปลูกชายแพทย์ประจำบ้านที่มีความเฉลียวฉลาดและความน่าสังเกตก็อ้างว่าได้ยินเสียงจากวิญญาณของเด็กๆซึ่งเป็นเสียงเดียวกับที่โปโรได้ยิน ส่วนอดีตตำรวจวิเตเล ปอโฟกริโอซึ่งปัจจุบันนั้นผันตัวเองมาเป็นบอดี้การ์ดให้กับโปโรก็เคยมีอดีตเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ก็เพราะว่าครั้งที่อาริเซียเสียชีวิตนั้นเขาเองเป็นตำรวจที่ทำคดีนี้ หลังจากนั้นเลสลี่ฟอเรียแพทย์ประจำบ้านที่มีอาการอ่อนเพลียและเครียดมากเกิดอาการตื่นตระหนกและเกือบจะฆ่าแม็กซิมก็ถูกนำตัวไปที่ห้องดนตรีเพื่อให้ไปนอนพักผ่อน โรวิน่าก็ล็อกห้องแล้วก็ให้กุญแจเพียงดอกเดียวแก่โปรัวเก็บเอาไว้ แต่สักพักก็พบว่าเลสลี่เฟเรียก็ถูกพบเป็นศพด้วยการถูกดาบแทงที่ท้องในห้องปิดตายนั่นเอง ปัวโรสังเกตว่าในคฤหาสน์แห่งนี้บนดาดฟ้านั้นมีสวนดอกไม้ซึ่งมีดอกไม้เพียงแค่พันเดียวปลูกอยู่เท่านั้นที่ใต้ถุนของคฤหาสน์ก็มีผึ้งอาศัยอยู่จำนวนมาก จากการสืบสวนสอบสวนปากคำผู้คนทั้งหมดและจากการสังเกตทุกสิ่งทุกอย่างที่มันผิดปกติอยู่ในบ้านโปโรอนุมานได้ว่าแอนเดรียเน่โอลิเวอร์นักเขียนสาวนิยายแนวลึกลับสืบสวนสอบสวนได้สมรู้ร่วมคิดกับวิเตเลโปโฟกริโออดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจและบอดี้การ์ดของโปรัวซึ่งเป็นผลพวงมาจากการทำคดีสืบสวนสอบสวนการเสียชีวิตของอาริเซียจึงลาออกจากการเป็นตำรวจการที่รู้เรื่องราวทั้งหมดในเหตุการณ์ก็เพราะว่าเขาเองนั้นได้ให้รายละเอียดแก่จอยส์ร่างทรงเอาไว้ก่อนส่วนแอนเดรียเน่หวังว่าจะใช้ความสามารถของโปรัวนั้นในการอธิบายเรื่องเหนือธรรมชาตินี้แล้วก็นำไปเป็นพล็อตเรื่องสำหรับนิยายเล่มใหม่ของเธอต่อไป แต่นั่นมันก็คือการสรุปที่ผิดพลาดของแอกูโปโรที่ไม่เคยมีบ่อยนักในตลอดอาชีพนักสืบของเขา ต่อมาปัวโรรวบรวมแขกที่เหลือมารวมกันอีกครั้งและก็ทำการสรุปคดีฆาตกรรมปริศนา2รายในคืนฮาโลวีนและการเสียชีวิตของอลิเซียลูกสาวของเจ้าของคฤหาสน์ดังนี้ เริ่มต้นจากโรวิน่าเจ้าของปราสาทและแม่ของอาริเซียก็คือฆาตกรฆ่าอาริเซียลูกสาวของเธอเองเหตุเพราะด้วยความหมกมุ่นอยู่กับการเก็บอาริเซียไว้กับตัวเองเพียงคนเดียวจึงยกเลิกการมั่นระหว่างลูกสาวของเธอกับแม็กซิม ต่อมาอาริเซียได้วางแผนที่จะคืนดีกับแม็กซิมทำให้โรวิน่านั้นโกรธเกรี้ยวเป็นอย่างมากจึงทำลายดอกไม้นานาพันธุ์บนดาดฟ้าด้วยโทสะและก็ปลูกดอกไม้พิษที่ชื่อว่าโรโดเดนดอนที่ให้พิษเป็นอันตรายต่อร่างกายมนุษย์และก็เลี้ยงผึ้งเอาไว้เพื่อให้กินน้ำหวานเกสรดอกไม้ชนิดนี้ซึ่งเธอก็รู้ว่าน้ำผึ้งที่ได้จากดอกไม้ชนิดนี้นั้นเป็นพิษหลอนประสาท เธอจึงใช้น้ำผึ้งพิษผสมในชาจำนวนเล็กน้อยให้กับอลิเซียได้กินทุกวันเพื่อให้อลิเซียนั้นอ่อนแอลง และในคืนหนึ่งโรวีนาอ่อนเพลียจากการดูแลอาริเซียเป็นอย่างมากโอก้าแม่บ้านจึงให้เธอไปพักผ่อนและก็ดูแลอาริเซียแทน แต่อาการประสาทหลอนจากพิษที่ทำให้อาริเซียนั้นเห็นภาพหลอนเห็นผีในคฤหาสน์จนไม่สามารถควบคุมตัวเองได้จึงทำให้โอก้าตัดสินใจใส่น้ำผึ้งพิษในชาให้กับอาริเซียได้กินหวังให้เธอสงบ แต่ก็ผสมมากเกินไปจนทำให้อาริเซียนั้นเสียชีวิต โรวีน่ากลัวถูกเปิดเผยจึงจัดฉากให้เหมือนกับการที่อาริเซียกระทำอัตวินิบาตกรรมโดยการโยนร่างอาริเซียลงไปในน้ำจากนั้นเตเลปอโฟกริโอก็เข้ามาสืบสวนสอบสวนคดีและหมอเลสลี่เฟอเรียเข้ามาช่วยชีวิตแต่ก็ไม่ทันเขาเศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมากแต่เขาก็รู้ว่าอาริเซียนั้นไม่ได้ทำการอัตวินิบาตกรรมแต่อย่างใดแต่เสียชีวิตจากการถูกวางยาพิษ โรวีน่าอุดช่องว่างโดยการผลักจอยไปสู่ความตายเพราะเธอนั้นแท้จริงแล้วมีญาณวิเศษจริงๆและไม่อยากให้เธอนั้นเปิดเผยความจริง หลังจากนั้นก็พยายามทำให้ปัวรัวจมน้ำโดยไม่ตั้งใจเพราะการที่โปโรใส่หน้ากากและชุดคลุมของจอยส์จึงทำให้เธอคิดว่าโปโรนั้นเป็นจอยส์จึงจับกดน้ำแต่เมื่อรู้ว่าไม่ใช่จอยจึงรีบขึ้นไปชั้นบนของบ้านตรงระเบียงได้พบกับจอยและก็ผลักร่างของจอยนั้นตกจากระเบียงร่างถูกเสียบคารูปปั้นของบ้านนั่นเอง จากนั้นโรวีน่าก็ฆ่าหมอเลสลี่เฟอเรียเพราะเธอนั้นได้รับคำขู่แบล็กเมลจากหมอหลายต่อหลายครั้งว่าจะเปิดเผยว่าเธอนั่นแหละที่เป็นคนทำให้ลูกของเธอเสียชีวิตเธอจึงยอมจ่ายเงินให้กับหมอครั้งแล้วครั้งเล่าเป็นจำนวนเงินมหาศาลจนไม่มีเงินเหลือติดบ้านอยู่เลย แม้ว่าเธอจะพยายามขายปราสาทเพื่อนำเงินไปจ่ายให้กับหมอก็ไม่สามารถทำได้เพราะเรื่องราวอาถรรพ์ความเฮี้ยนของปราสาทหลังนี้นี่เองทำให้ไม่มีใครมาซื้อปราสาทหลังนี้ต่อจากเธอเลย โรวีน่าจึงวางแผนให้หมอได้รับพิษจากผึ้งจนเกิดอาการประสาทหลอนและอาละวาดกับเธอ เธอจัดแจงให้หมอนั้นไปอยู่ในห้องซ้อมดนตรีปิดตายทำเป็นว่าล็อกประตูล็อกห้องและให้กุญแจเพียงดอกเดียวกับโปรัวเอาไว้ และเมื่อทุกคนกำลังวุ่นวายอยู่เธอจึงแอบโทรศัพท์ไปหาหมอในห้องและบังคับให้หมอแทงตัวเองผ่านสายโทรศัพท์นั้นโดยขู่ว่าหากไม่ทำเธอจะไปจัดการกับลีโอโปลูกชายของหมอซึ่งหมอก็ทำตามและตัวเองนั้นก็มีภาวะเครียดอยู่แล้ว โรวีน่าหวังว่าจะส่งผ่านความตายให้กับร่างทรงและหมอประจำบ้านที่เป็นส่วนหนึ่งของคำสาปของเด็กที่เสียชีวิตในช่วงโรคระบาดสมัยยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการเมื่อนานมาแล้ว ซึ่งก็เป็นคำสาปและอาถรรพ์ที่อยู่ติดกับปราสาทหลังนี้มานานและผู้คนก็รับรู้ทุกคน และการที่ปัวรัวเห็นวิญญาณของเด็กได้ยินเสียงประหลาดจนทำให้เขานั้นเชื่อว่าผีมีจริงแท้จริงแล้วเขาก็โดนวางยาโดยการใส่น้ำผึ้งพิษในชาของเขาด้วยเช่นกัน ผลของมันก็ทำให้เขาเกิดอาการประสาทหลอนผนวกกับการฟังเรื่องราวอาถรรพ์ของปราสาทจึงทำให้จิตและความคิดของเขานั้นไปเชื่อมโยงกันจนทำให้เขานั้นเห็นบางสิ่งบางอย่างผิดปกติจากธรรมชาติไป ซึ่งแท้จริงแล้วปราสาทหลังนี้ก็ไม่ได้มีผีสิงดังที่ทุกคนเข้าใจและอาถรรพ์ที่เกิดกับความตายของหมอผีและหมอประจำบ้านนั้นไม่ได้เกิดจากอาถรรพ์ของเด็กที่เสียชีวิตแต่อย่างใดมันเกิดจากการฆาตกรรมของโรวิน่าเจ้าของปราสาทหลังนี้เพื่อปกปิดความผิดของตัวเองนั่นเอง จากนั้นปัวรัวก็ได้เผชิญหน้ากับโรวิน่าบนหลังคาของปราสาทและดูเหมือนว่าผีของอลิเซียนั้นจะปรากฏต่อพวกเขาทั้งสองคนโดยดึงโรวิน่าลงมาจากอาคารและก็ตกไปในคลองซึ่งเธอนั้นก็จมน้ำเสียชีวิต เมื่อรุ่งสางท้องฟ้าก็สว่างสดใส ปัวรัวแยกทางกับแอนเดรียเน่นักเขียนและพบกับโอกาแม่บ้านซึ่งรับปากว่าจะรับเลี้ยงลีโอโปไปเลี้ยงเหมือนลูก จากนั้นปัวรัวก็ได้เปิดเผยว่าแท้จริงแล้วหมอประจำบ้านนั้นไม่ได้ส่งจดหมายแบล็กเมลให้กับโรวีนาแต่แท้จริงแล้วก็คือลีโอโปที่เป็นลูกชายของหมอเองต่างหากที่เป็นคนทำเรื่องราวนี้ทั้งหมด ซึ่งปัวรัวรู้ความลับนี้มาก่อนแล้วแต่ก็ไม่ได้เปิดเผยให้กับทุกคนได้ฟัง ลีโอโปก็อธิบายกับโปรูว่าเขาเนี่ยเข้าใจสัญญาณของยาพิษที่พ่อของเขานั้นพลาดไป เด็กชายสามารถสร้างความเชื่อมโยงหลังจากตระหนักว่าบทบาทนำแสดงครั้งแรกของโรวิน่าในฐานะนักแสดงโอเปร่าโดยมีที่มาจากตัวละครนำในเรื่องราชาแห่งพิษเด็กชายสามารถเชื่อมโยงเรื่องราวทั้งหมดได้ก่อนหน้านี้มานานแล้ว และก็รู้ว่าโรวิน่าคือคนที่ใช้ยาพิษจากผึ้งทำให้ลูกของเธอเสียชีวิตปฏิปต่อเรื่องราวได้ด้วยตัวเองว่าลูกสาวของเธอนั้นไม่ได้ทำอัตวินิบาตกรรมและเด็กชายก็ยังรู้ว่าครอบครัวนี้พ่อและเขาเองนั้นประสบปัญหาเรื่องการเงินเป็นอย่างมากจึงได้เขียนจดหมายแบล็กเมลโดยการใช้เครื่องพิมพ์ดีดและก็ส่งให้กับโรวิน่าจนเธอนั้นยอมส่งเงินมาให้จำนวนมากและเด็กชายก็แอบเก็บเงินก้อนนั้นเอาไว้ด้วย เมื่อเฉลยดังนั้นแล้วลีโอโปก็จะคืนเงิน แต่โปโรก็แนะนำให้ลีโอโปล้างบาปนั้นโดยการนำเงินไปใช้ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดเพื่อช่วยให้เดสเดโบนาและนิโคลัสสองพี่น้องชาวฮอลแลนด์ได้เดินทางไปยังเซนต์หลุยส์มิสซูรีอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ แอร์กูล ปัวโรต์หลังจากได้รับประสบการณ์จากการสังเกตเรื่องราวชีวิตของคนหลายคนที่เกี่ยวข้องกับอาถรรพ์คำสาปความตายเขากลับบ้านพบกับชายคนหนึ่งที่ติดตามเขามาตั้งแต่ต้นเพื่อขอร้องให้เขานั้นได้ช่วยไขคดีที่เกี่ยวกับพ่อของเขาเองซึ่งปัวรัวได้ปฏิเสธในช่วงแรกทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นับครั้งไม่ถ้วนแต่ครั้งนี้เขาเต็มใจรับทำคดีให้ และทั้งสองคนนั้นก็ขึ้นไปคุยกันบนดาดฟ้าที่พักของแอร์กูล ปัวโรต์กลางกรุงเวนิสท่ามกลางบรรยากาศและภูมิสถานงานสถาปัตยกรรมอันเลื่องชื่อสุดคลาสสิกของเมืองที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดในช่วงฟื้นฟูศิลปะวิทยาการ จากนั้น A Haunting in Venice ฆาตกรรมหลอนแห่งนครเวนิสก็จบลงณตรงนี้ A Haunting in Venice ฆาตกรรมหลอนแห่งนครเวนิสมีบรรยากาศของความเป็นหนังสยองขวัญและเป็นภาพยนตร์ตอนแรกที่นำเสนอเนื้อหาที่เกี่ยวกับอาถรรพ์ในปราสาทเก่าและก็ดูเหมือนว่าเป็นการท้าทายทักษะและสัมผัสของแอร์กูล ปัวโรต์มากกว่าภาพยนตร์เรื่องอื่นด้วยซ้ำนะครับ และบรรยากาศของเรื่องนี้ก็ออกมาแนวบ้านผีสิงหรือแนวโกธิกอย่างแท้จริงครับ และบรรยากาศของเรื่องนะฮะเสมือนว่าเราเนี่ยได้ดูหนังสืบสวนสอบสวนพอๆกับการอ่านหนังสือไปพร้อมๆกันนั่นแหละนะครับซึ่งบรรยากาศความสยองขวัญของบ้านเรื่องราวเกี่ยวกับวิญญาณที่ถูกขังในบ้านนั้นก็ทำออกมาได้ดีซะด้วยนะครับ A Haunting in Venice เป็นการสืบหาคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในปราสาทในเวนิสดังนั้นนะฮะฉากส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องที่อยู่ในปราสาทนั่นแหละนะครับไม่ต้องเดินทางไปไหนมาไหนไกลไม่ต้องเดินทางรอบโลกนะฮะแล้วก็อยู่ในปราสาทปิดตายเท่านั้นเองหากไม่ใช่ฝีมือการเล่าเรื่องของผู้กำกับและฝีมือของช่างภาพแล้วก็แน่นอนว่าหนังเรื่องนี้คงจะน่าเบื่อเพราะมันอยู่ในสถานที่เดียวและมันก็ทำให้เราอึดอัดได้แหละนะครับ เขานะฮะสามารถทำให้เราดูแล้วไม่รู้สึกแบบนั้นเลยเพราะในช่วงต้นและช่วงท้ายของหนังเนี่ยเขาทำให้เห็นบรรยากาศของเมืองเวนิสโดยรอบครับมันช่างสวยงามเหลือเกินนะฮะและภาพที่อยู่ในปราสาทนั้นเขาก็ชอบใช้ภาพมุมกว้างมันเลยได้มิติของภาพที่มันแปลกตาแต่สวยงามมันทำให้ไม่แคบไม่อึดอัดและการถ่ายภาพในเรื่องนี้ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับ นำเสนอในมุมที่มันแปลกแตกต่างออกไปในหลายมุมนะฮะก็ส่งผลต่ออารมณ์ของคนดูและอารมณ์ของหนังด้วยนะครับมีการควบคุมโทนสีของเรื่องได้ดีนะฮะทำให้เรารู้สึกว่าทุกอนูในภาพนะฮะหรือในบ้านหลังนี้มันอัดแน่นไปด้วยความไม่น่าไว้วางใจ หรือมันมีบางอย่างแอบซ่อนอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิญญาณร้ายหรือฆาตกรนั่นแหละนะครับ นอกจากนี้หนังก็ยังมีการใช้สัญลักษณ์ด้านภาพในการบอกเล่าเรื่องราวว่าในขณะเกิดเหตุสืบสวนสอบสวนเนี่ยนะฮะหรือตอนที่ปัวรัวเนี่ยถูกวางยาพิษนะครับภาพมันก็จะดูมืดมนนะฮะแต่พอไขคดีได้แล้วมันก็จะสว่างครับ ส่วนภาพกว้างนะฮะที่ทำให้บางจุดเนี่ยไม่สมส่วนก็ทำให้คิดถึงความบิดเบี้ยวภายในจิตใจและมโนสำนึกนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเกิดจากความคิดหรือเกิดจากถูกวางยาพิษก็ตาม โดยรวมแล้วนะครับภาพสวยไม่แพ้หนังทั้งสองภาคแรกเลยด้วยซ้ำครับ ที่สำคัญนะฮะในภาคนี้ทำให้เห็นว่าแม้ว่าแอร์กูล ปัวโรต์จะเป็นนักสืบที่มีความเนียบกินไข่ก็ต้องมีขนาดเท่ากันหลายอย่างก็ต้องมีการวัดสัดส่วนให้เท่ากันแต่ในภาคนี้ทำให้เห็นว่าแม้แต่คนที่เนียบที่สุดแล้วก็ยังสามารถผิดพลาดได้ครับต้องพยายามเรียนรู้และพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้และก็ต้องยอมรับว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนธรรมดาครับที่มีความผิดพลาดได้นะฮะและมีการท้าทายตรรกะท้าทายหลักเหตุและผลของโปรัวนั่นมันก็เกิดกับแอร์กูล ปัวโรต์ทั้งเรื่องและทำให้ตัวละครตัวนี้นะฮะมีการเรียนรู้มากขึ้นแม้ว่าเขาเนี่ยจะเก๋ามากแค่ไหนก็ต้องเรียนรู้มันนะครับพูดง่ายๆว่าตัวละครโปรัวเนี่ยโตขึ้นนั่นเองนะครับ หนังดำเนินเรื่องสนุกเข้มข้นมีสถานการณ์สอดแทรกเข้ามาเพิ่มตลอดเรื่องนะฮะ และในฐานะที่เราเป็นคนดูไม่มีความรู้ทางด้านการสืบสวนสอบสวนก็ตามนะครับตลอดเวลาที่เราดูเนี่ยนะฮะเราก็ถามตัวเองว่าใครกันแน่ที่เป็นฆาตกรนะครับ เราเดาเรื่องแกว่งไปแกว่งมาและที่สำคัญก็คือมันก็ยังแอบจิกกัดขนบของโครงเรื่องหรือพล็อตเรื่องตามแนวสืบสวนสอบสวนด้วยนะครับที่บุคคลที่น่าสงสัยที่สุดที่มันโผล่เข้ามาในตอนแรกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ใช่ฆาตกรครับ หนังนะฮะมีการสรุปเรื่องที่มันกลมครับสมเหตุสมผลดีพลิกผันหลายตลบนะฮะประทับใจกับตอนจบที่เฉลยว่าใครคือต้นเหตุทั้งหมดแต่ก็เชื่อว่าใครหลายคนนั้นก็น่าจะพอแอบเดาได้อยู่ด้วยเช่นกันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะฮะหนังให้เวลากับการปูเรื่องและให้เวลากับการทำความรู้จักกับผู้คนที่มีอยู่อย่างมากมายในเรื่องค่อนข้างมากเลยนะครับ ซึ่งหากย้อนกลับไปดู2ภาคแรกก็จะมีลักษณะเช่นนี้ด้วยกันเช่นกันครับแต่เนี่ยนะฮะก็คือจุดที่ทำให้คนดูบางคนหรือส่วนตัวผมเองเนี่ยรู้สึกว่าใจร้อนอาจจะดูหนังเรื่องนี้แล้วรู้สึกว่ามันเป็นจุดที่น่าเบื่อครับ และเมื่อถึงเวลาสรุปที่มีเวลาอยู่อย่างน้อยนิดเนี่ยหนังเขาก็ใช้วิธีการสรุปแบบอย่างรวดรัดนะฮะ ซึ่งกระบวนการและคำตอบทั้งหมดนั้นมันก็อยู่ในหัวของแอร์กูล ปัวโรต์เพียงคนเดียวครับเขาสรุปเองวิเคราะห์เองนะฮะและก็เฉลยเรื่องราวทั้งหมดในเรื่องเองดูไปดูมามันก็เหมือนกับการสรุปเรื่องของนักสืบจิ๋วโคนันนั่นแหละนะครับ ส่วนตัวแล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมีส่วนกับหนังในจุดนี้สักเท่าไหร่เลยนะฮะหนังควรจะเปิดเผยจุดเล็กจุดน้อยให้เราได้เห็นบ้างอย่างน้อยที่สุดนะฮะเราก็พอจะหยิบจุดนั้นน่ะมาเป็นกุญแจสำคัญที่เอาไว้รอไขนะครับอย่างน้อยที่สุดนะฮะเวลาเฉลยแล้วให้คนดูเนี่ยได้ร้องอ๋อกับสิ่งที่เคยเห็นผ่านตามาแล้วบ้างก็ยังดีนะครับ และส่วนตัวนะฮะในจุดนี้ทำให้รู้สึกเหินห่างจากตัวละครและไม่ได้อรรถรสของความเป็นหนังสืบสวนสอบสวนเท่าที่ควรจะเป็นมากกว่านี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าหนังเรื่องที่ 3 ของยอดนักสืบแอร์กูล ปัวโร A Haunting in Venice ที่ฉายในปี 2023 เนี่ยนะครับหรือในชื่อภาษาไทยฆาตกรรมหลอนแห่งนครเวนิสก็ยังคงความดีงามเอาไว้ได้ยังคงสนุกน่าสนใจและยังคงมีเสน่ห์อยู่ครับ แม้ว่าจะดูเหมือนว่ามีบรรยากาศของความเป็นหนังผีแต่ก็ไม่ได้น่ากลัวจนทำให้คนกลัวผีนั้นดูไม่ได้ยังคงอยู่ในธีมหลักของการเป็นหนังสืบสวนสอบสวนอยู่และยังน่าดูน่าติดตามอยู่เช่นกัน หากใครดูหนังชุดนี้มาแล้ว2เรื่องก็ไม่ควรพลาดเรื่องที่3นี้ ก็หวังว่าจะมีหนังเรื่องที่4ที่5ที่6ต่อไปอีกนะครับ และก็หวังว่าตัวละครแอร์กูล ปัวโรต์ยอดนักสืบผู้เก่งกาจจากอกาธา คริสตี้เนี่ยยังจะคงโลดแล่นอยู่บนแผ่นฟิล์มอีกต่อไป เพราะเรื่องราวที่เขาไขคดีเนี่ยยังมีอยู่ไม่น้อยนะฮะหวังว่าทีมสร้างจะไม่ท้อกับรายได้มากนักครับ และเชื่อว่าเคนเนธ บานาร์ดยังไม่ดีพอในการกำกับภาพยนตร์แนวสืบสวนสอบสวนและก็หวังลึกๆว่าเขาเนี่ยจะไม่เบื่อตัวละครตัวนี้เช่นกันนะครับ จากที่กล่าวไปทั้งหมดทำให้ทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ A Haunting in Venice ฆาตกรรมหลอนแห่งนครเวนิสเอาไว้ที่ 7.5 เต็ม 10 คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ก่อนจะจากกันไปขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิปกดติดตามช่องและก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ และถ้าใครนะฮะต้องการจะสนับสนุนช่องของเราโดยตรงก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณแล้วก็เลือกจำนวนเงินตามความเหมาะสมของแต่ละท่านได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ